อ่ะสวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับครูออยนะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกันใช่ไหมอ่ะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนข้อสอบแพทหนึ่งตอนมีนาคมปีสองห้าห้าสี่อ่ะในข้อที่สิบสามวันนี้เราจะมาดูกันเรื่องจำนวนเชิงซ้อนนะคะ โจทย์บอกว่ากำหนดให้ A B และ Z เป็นจำนวนเชิงซ้อน โดยที่ค่าสมบูรณ์ของ A ไม่เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ B ค่าสมบูรณ์ของ A ไม่เท่ากับหนึ่งและค่าสมบูรณ์ของ B ก็ไม่เท่ากับหนึ่งถ้าค่าสมบูรณ์ของ A Z บวก B เท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของ B สังยุคคูณ Z บวก A สังยุคแล้วค่าสมบูรณ์ของ Z เนี่ย มันเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ เรามาดูก่อนวิธีทำจากตรงนี้อ่ะ ตรงนี้นักเรียน Z คูณ Z สังยุคเท่ากับค่าสมบูรณ์ของ Z ทั้งหมดยกกำลังสองเป็นเรื่องที่เราทุกคนรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่า อ่ะ มันเป็นแบบนี้นะ อ่ะ โอเค เรา ถามหน่อยว่าโจทย์ให้อะไรเรามา อ่ะ โจทย์ให้อันนี้เรามา แล้วก็ ก็เขียนได้เลย เอามาเขียนได้เลย อ่ะ จะได้ อ่ะนักเรียนดูก่อนนะ อ่ะ จะได้ค่าสมบูรณ์ของ A Z บวก B เท่ากับค่าสมบูรณ์ของ B สังยุคคูณ Z บวก A สังยุค อ่ะ จากนั้นเราก็ทำยังไง ยกกำลังสองทั้งสองข้าง ก็จะได้ค่าสมบูรณ์ของ A Z บวก B ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ ค่าสมบูรณ์ของ B สังยุคคูณ Z บวก A สังยุคทั้งหมดยกกำลังสอง อ่ะ ได้ไหม จากสมบัติตรงนี้ อ่ะ เรามีตรงนี้ละ เราก็ทำกลับให้มันได้แบบนี้ ได้ไหม อ่ะ เราได้อะไรคะ A Z บวก B คูณกับ A Z สังยุคบวก B สังยุคอ่ะ หรือนักเรียนจะเขียนแบบ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ อ่ะ เขียนแบบนี้ไปก่อนก็ได้เนาะ จะได้ให้มันเหมือนกับฟอร์มนี้นะคะ อ่ะ ข้อนี้ล่ะ ก็ B สังยุคคูณ Z บวก A สังยุค คูณกับ B สังยุคคูณ Z บวก A สังยุค แล้วก็ทั้งหมดก็สังยุคใช่ไหม อ่ะ ได้ไหม จากนั้นคูณ สังยุค เข้าไปในแต่ละตัว ในวงเล็บนะ เฉพาะในวงเล็บ ตรงนี้ก็เขียนเหมือนเดิม A Z บวก B อันนี้ก็จะได้ A Z สังยุคบวก B สังยุคเท่ากับ ตรงนี้ก็เหมือนเดิม B สังยุคคูณ Z บวก A สังยุค ตรงนี้ล่ะ อ่ะ มาดูทีละตัว B สังยุกต์แล้วก็สังยุกต์อีกรอบหนึ่งก็เหลือ B แล้ว Z ล่ะ ก็คือ Z สังยุกต์บวกกับ A สังยุกต์แล้วก็สังยุกต์อีกรอบหนึ่งมันก็เป็น A ได้ไหมคะ อ่ะครูเลื่อนไปแล้วนะ อ่ะเลื่อนขึ้นไป จากนั้นคูณกระจาย คูณกระจายก็คือ เอาตัวนี้คูณเข้าไปในวงเล็บ เสร็จแล้วก็เอาตัวนี้คูณเข้าไปในวงเล็บ อ่ะ ข้อนี้ก็จะได้ ครูเขียนครูขอเขียนเป็นคู่ๆนะ เพื่อให้นักเรียนดูออกนะ ก็คือจะได้ A คูณ A สังยุกต์คูณ Z คูณ Z สังยุกต์บวก ครูขอเรียงตามลำดับ A B C อะไรแบบเนี้ย ก็คือ A B สังยุกต์คูณกับ Z บวก A B คูณ คูณอะไร ตรงนี้มีสังยุกต์ด้วยนักเรียน คูณกับ Z สังยุกต์อ่า แล้วก็ตัวสุดท้ายก็ B คูณ B สังยุกต์ใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันค่ะ คูณกระจายเข้าไป ตรงนี้ก็กระจายเข้าไป อ่ะ เราก็จะได้ B คูณ B สังยุกต์ Z คูณ Z สังยุกต์ บวกกับ A คูณ B สังยุกต์คูณ Z บวกกับ A สังยุกต์คูณ B คูณ Z สังยุกต์ แล้วก็บวกกับ A คูณ A สังยุกต์ อ่ะ ได้ไหม อ่ะ จากสมบัตินี้เหมือนเดิม เราได้ตัวนี้ นี่นี่เหมือนกันไหม เท่ากับอะไร ค่าสมมูลของ A ทั้งหมดกำลังสอง อ่ะ ถูกต้อง จะได้ค่าสมมูลของ A ทั้งหมดกำลังสองคูณกับค่าสมมูลของ Z ทั้งหมดกำลังสอง มันก็เหมือนกันใช่ไหม อ่ะ ก่อนจะไปต่อนักเรียนสังเกตตรงนี้ เหมือนกันไหมตัวนี้ เหมือนกัน เหมือนกันนำไปลบทั้งสองข้างของสมการหมดไหม หมด อ่ะ แล้วตัวนี้ล่ะกับตัวนี้เหมือนกันไหม ลบทั้งสองข้างก็หมด แสดงว่าสองตัวนี้ เขียนไหม ไม่เขียน อ่า บวกกับ ค่าสมมูลของ B ทั้งหมดกำลังสอง โอเค ตัวนี้ก็ค่าสมมูลของ B ทั้งหมดกำลังสองคูณกับค่าสมมูลของ Z ทั้งหมดกำลังสอง บวกค่าสมมูลของ A ทั้งหมดยกกำลังสอง หาได้ไหม ได้ไหมได้ไหม อ่ะ จากนั้นเราก็ ก็ทำไง ย้ายตัวที่เหมือนกันมาอยู่ในฝั่งเดียวกัน อ่ะ ถ้าพูดภาษาแบบ บ้านๆเข้าใจง่ายก็คือย้ายข้างตัวที่เหมือนกันมาอยู่ฝั่งเดียวกัน อ่ะ แล้วก็ตัวไหนมันเหมือนกันคะ คล้ายกันตัวนี้กับตัวนี้ ย้ายมาอยู่ที่ตัวนี้ใช่ไหมแล้วตัวนี้ล่ะ ย้ายไปดูฝั่งนู้น ได้ไหม อืม จะได้เลยคะ ค่าสมมูลของ A ทั้งหมดยกกำลังสองคูณ ค่าสมมูลของ Z ทั้งหมดยกกำลังสอง ตรงนี้บวกอยู่ นำไปลบทั้งสองข้างของสมการหรือภาษาบ้านๆว่าอะไรนะย้ายไปลบถูกต้องย้ายไปลบ ค่าสมมูลของ b ทั้งหมดกำลังสองคูณกับค่าสมมูลของ z ทั้งหมดกำลังสอง ตรงนี้ก็เหมือนกันบวกอยู่ย้ายไป ลบก็คือลบทั้งสองข้างของสมการ เราก็จะได้ค่าสมมูลของ a ทั้งหมดยกกำลังสองลบกับค่าสมมูลของ b ทั้งหมดยกกำลังสองได้ไหม อ่ะจากนั้นดูซิ มีตัวร่วมไหม ตัวหน้ามีตัวร่วมไหมตัวหลังมีตัวร่วมไหม อ่ะตัวหน้ามีตัวร่วมคืออะไรคะ ค่าสมมูลของ z ทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็ดึงตัวร่วมออกมา ค่าสมมูลของ z ทั้งหมดยกกำลังสองนี่คือตัวร่วมคูณกับ ค่าสมมูลของ a ทั้งหมดยกกำลังสองลบกับค่าสมมูลของ b ทั้งหมดยกกำลังสองตรงนี้ล่ะ ก็ได้ค่าสมมูลของ a ทั้งหมดยกกำลังสองลบค่าสมมูลของ b ทั้งหมดยกกำลังสอง อ่า จากนั้น นำอะไร เขาต้องการหาอะไรเขาต้องการหาค่าสมมูลของ z อ่ะแล้วเราต้องการ a กับ b ไหม ไม่ดังนั้นก็ นำค่าสมมูลตรงนี้ นำค่าสมมูลของ a ทั้งหมดยกกำลังสองลบค่าสมมูลของ b ทั้งหมดยกกำลังสองไปหารทั้งสองข้างของสมการอ่ะหารทั้งสองข้างของสมการ อ่ะครูขอเขียนแบบนี้นะ อ่ะ หนึ่งใช่ไหมหนึ่งหนึ่งอ่ะ ค่าสมมูลของ z ทั้งหมดยกกำลังสองคูณหนึ่งเหลือ ค่าสมมูลของ z ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับตรงนี้เมื่อกี้ตัดกันแล้วได้ หนึ่ง อ่ะ ได้ไหม แล้วค่าสมมูลของ z เท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่งเป็นคำตอบ ง่ายไหมอ่ะไหนไปดูซิว่าค่าสมมูลของ z เท่ากับหนึ่งมีคำตอบไหมมี คำตอบคือข้อหนึ่งอ่าง่ายไหมคะวิธีการ สั้นแบบนี้นิดเดียวหรือถ้าใครมีวิธีการอื่นๆที่นอกเหนือจากของครูอ่ะเราลองมาแชร์กันได้นะคะเพราะว่าโจทย์หนึ่งข้อเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องมีวิธีการคิด แค่หนึ่งวิธีโจทย์หนึ่งข้ออาจจะมีหลากหลายวิธีสองสามสี่ห้าวิธีก็แล้วแต่บุคคลเนาะว่าเขาจะมอง มองแว็บแรกอะเขามองเห็นยังไงนะบางคนก็ต้องเขียนแบบเป็น step step บางคนเขาก็มองออกเลยว่าอ๋อคิดแบบนี้จบนะคะ อ่ะวันนี้ หนึ่งข้อก่อนเดี๋ยวคลิปต่อไปในวันข้างหน้าเดี๋ยวก็จะมีข้อสอบ PAT หนึ่ง หรือว่ากสพท หรือเก้าวิชาสามัญจะมา สอนให้นักเรียนดูอีกนะคะในคลิปหน้าอ่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบการสอนเพียงแค่นี้นะอ่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะนักเรียนบ๊ายบาย